อันเนี้ยที่ปุ้ยบอกว่าเพื่อนปุ้ยอ่ะมาแล้วก็มานั่งเล่นเกมมานั่งเล่นกับกวินเนี่ยแล้วมันก็ทักขึ้นมาว่า กวินมีเก้าอี้ตัวนี้ด้วยเหรอโคตรแพงเลยนี่ก็บอกว่าแพงอะไรกวินซื้อมาห้าพัน
แล้วมันบอกราคาเดียวไม่เปลี่ยนเลขเลย เอาอะไรมาแพงฮะ
อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดพันหก
อันนี้ประมาณ
สองหมื่นแปด
อ้าว
อ่ากูกำลังจะบอกพันให้
อีสองหมื่นแปดแพงมาก
แต่ว่าสุขภาพปุ้ยเวลาทำงานทำงานนานๆ
เขานั่งทำงานเป็นเจ็ดแปดชั่วโมงนะ
ergonomic
กูไม่เคยเห็นมันสร้างนั่งทำงานเลย
ทำไมอันนี้รายการมาด่าผัวเลย
คนด่าผัว
รายการบ้านบ้านที่อยู่อาศัย
Subscribe ช่อง One Playground ตามนี้ค่ะ
แล้วถ้าชอบเธอจะกดตรงไหนได้บ้างอะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ
เล่นกับไฟ
เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบรายการนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ในช่อง One Playground ได้เลยครับ
อ่าแล้วถ้าอยากดูหลังอื่นๆนะครับนี่คลิกดูตรงนี้ได้เลยครับมีหลายบ้านให้ดูครับ
หลังอื่นๆ
แต่ถ้าเราชอบเธอ
หรือติดตามรายการอื่นๆพอแล้ว
มีหลายเหตุการณ์ มีหลายเหตุการณ์
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย